ไม่สบายเหรอ
ไอนิดหน่อย อืมอืม
อ๋อ จะโชว์เสื้อ สบายดีเมืองเรา
อืมเดี๋ยวลงปุ๊บเดี๋ยวโชว์อีกรอบ
<coughs> นี่นะ
นี่ไปทำอะไรมาเมื่อกี้
นี่ไง ซื้อขนมปังฝรั่งเศส
Yeah
บองชู
ชิมหน่อยนะ
เอาสิ
แข็งอะ
อะไรแข็ง
ขนมปัง
ใหญ่กว่าไม้ อือหือ
นี่นะ อาหารที่เรากินไปด้วยกุฏิแวะปูหวังไปด้วยเนี่ย เรากำลังเดินทางไปบ้านหนองเขียบ แม่นบ่
น้องเดียด
บ้านหนองเขียบ ก็ ก็ถูกแล้วไงบ้านหนองเขียดไง
อะไร
ก็บ้านหนองเขียดไงก็เขาสิไปบ้านหนองเขียด
เออจริงปะ
แม่นอันมองที่เขาสิไปเด้อมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอันโพนพิสัย
พ่นพิสัยนิดเดียวนะ
อืมคือมองไปเห็นโพนพิสัยเลย เขาใส่เวลาเดินทางประมาณ
เขาใช้เวลาเดินทางประมาณ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
แต่ว่า
แต่ว่า
กิโลนี่เป็นประมาณ
กิโลหนึ่งเป็นแบบบ้าน
ห้าห้าสิบกิโลได้แต่ว่าใส่เวลาอันเดินเดินทางไปสองชั่วโมงจริงๆมันไม่น่าถึงหรอกแต่ว่า
ห้าสิบกิโลได้ แต่ว่าได้เวลาอัน เดินทางไปสองชั่วโมง จริงๆมันไม่น่าถึงหรอก
โมโหกันมาเป็นอย่างคือสองชั่วโมง
โอ้โห คือไม่แน่ใจว่าทำไมถึงสองชั่วโมง แค่ ฮันโจ
ซึมซับ
นุ่มซับนะจอ
อะไรกว้างวะ ซึมซึมซับ
นุ่มซับ
อยู่ด้วยกันมันเอ้ยไม่ต้องแปลแล้ว
เออ
ซึมซับ
ซับ
อยู่ด้วยกันมานานแปลได้
ใช่
อืมลองบอกรวมๆคุณผู้ชมดีว่าเมื่อกี้พูดภาษาอีสานไปไหน
คือเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปดูบั้งไฟพญานาคที่อำเภอหนองเขียด
อ่า
ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกับโพนพิสัยเลย
อืม
ประมาณนั้นแล้วก็ได้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วห้าสิบกิโลเอง
อืมแต่มันไม่น่าถึงสองชั่วโมง
ไม่น่าถึงสองชั่วโมงแต่ว่า
ยังหาต้นและตอนไม่ได้
ใช่ไม่รู้
ใช้นักวิทยาศาสตร์มาสืบดูแล้ว ก็สืบเหมือนบั้งไฟพญานาคไม่ได้ว่าทำไมห้าสิบกิโลต้องใช้เวลาเดินทางถึงสองชั่วโมง
มันอยู่ที่ความเชื่อถ้าคุณเชื่อไงมันก็จะเป็นประมาณนั้น
นัก นักสำรวจมาสำรวจเส้นทางเขาก็งงเหมือนกันเขาให้คำตอบไม่ได้
อือฮึ
เดี๋ยว ขนมปังติดคอ
เห็นนะ อาร์ตี้บอกว่าเดี๋ยว ขนมปังติดคอ
รถเรามีทุกอย่างฮะ
รถเราเนี่ยมีทุกอย่าง
ต่อใครกินหกเนี่ย
คุณดิ เฮ้ยแป๊บนึงมึงคายปะเนี่ย มึงคายเหรอทำไมมันเปียกๆวะ อันนี้มันแข็งอ่ะ
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายของมึงเองเลยนี่มันหลุดมาจากนี่เห็นอยู่
เฮ้ยทำไมมันเปียกวะเต้
ฮะ ไม่เกี่ยวกันเลย
มึงวางยาไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้วางยาเออ
รู้สึกมันเปียกๆว่ะ
เออนี่ฮะข้างสายสาเหตุหนึ่งของประเทศนี้ Open Open เกิดการ
เต้บอกว่าเปิดเปิด
ข้างหลังเนี่ยจะเกิดการอุบัติเหตุเล็กน้อยเพราะว่าบอกบอกคุณผู้ชมก่อนว่า
ว่า
เรามาที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะปวดหัวมาก
ใช่
เพราะว่า
ถนนไม่คนละด้านกัน
ถนนคนละด้านกัน
เออ
ที่นี่ฝั่งลาวเนี่ยขับฝั่งซ้ายก็คุณผู้ชมน่าจะรู้แล้วก็
ฮะ
ไอเราอะชินแต่ฝั่ง เราชินฝั่งซ้าย ของเขาอ่ะขับเลนขวา
ใช่
แต่ข้างหน้าฮะเหมือนไทยแลนด์เลย
ไหนฮะ
Thailand only ดิ
เอาจริงๆข้างหน้านี่ไทยแลนด์โอ้โห
เอาจริงๆสองแถว ไทยแลนด์
หนักกว่าไทยแลนด์อีกแม่งจะคนหลังจะตกอยู่แล้วเนี่ย
ไทยแลนด์ โอ้โห
ดูดิ
ถ้าเปิดแซวจะตีเราปะ
ไม่แน่ไม่เราอยู่บนรถ
อย่าเปิด เราแค่โอ้ยสงสารวะ
ลองเปิดดิ เออเราร้องเพลงใส่เลยป่ะ
โอ้ดูดิ ร้องเพลงอะไร
รอดอเด็กไทยหัวเกรียน
อ่า
อย่างนี้นะลองลองดู
ถ้าเกิดมันลงแล้วมันวิ่งไล่ไปถึงอ่า
นี่ใครค่ะพี่ปูไง
แบ็คเฮดเหรอ
ไม่ใช่พี่ปูพี่ปูนี่สุดยอดเลยนะเขาใจดีทั้งให้ยืมโทรศัพท์
หากคำว่ารักใช่ไหมพี่ปูนี่มันละ
รั ก ที่สายรอบฟ้าไงใครดูวะ
สายรอบฟ้าเคยเคยเคยใช้ตามไปดูเคยตามไปแล้วนะคุณผู้ชมแป๊บนึงครับ
ดูฮะดู
ดูก่อน
ดูโอ้โห
บ๊ายบาย เด็กขับด้วยเปล่า
ได้ปะ
เด็กขับ เด็กขับด้วยนะเหมือนขนเพื่อนไปอ่ะต่อต่อต่อถนนของเรา
เออ
หาสาเหตุแล้วว่าห้าสิบกิโลทำไมใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงตอนนี้เขาเปิดเป็นถนนเลนเดียว
เออ อืม
ซึ่งมันมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงในการแซงเพราะว่ามันเป็นแค่เลนเดียวไปหนึ่งเลนกลับหนึ่งเลนแต่อีกเลนที่กำลังจะทำให้มันตีเป็นสี่เลนนั่นก็คือฝั่งนู้นกำลังทำอยู่แต่ยังทำไม่เสร็จ
ใช่ครับ
อืม
แต่น่าอีกสักพักใหญ่ๆ
อ่าเดี๋ยวเรามารอบหน้าก็คงคงคงปีหน้ามาอีกรอบหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตั้งแต่เราทำรายการมาเนี่ย
อ่า
เราจะไปทุกจังหวัดเลยนุ้ยบอกเราไปที่ไหนที่นู่นที่นี่ที่นั่นเราบอกตลอด
แล้วเราจะบอกคนที่นั่นว่าเดี๋ยวเราจะมาใหม่
เราจะกลับมา
จนถึงตอนนี้ผ่าน
ได้ไปไหม
อืม
เอออย่าพูด
โอเค
อ่ะพี่รสชาติอาหารเป็นไงไม่กินแล้วเหรอ
กูบอกว่าอย่าพูด
อ๋อ มีเอามีงอนสิ พูดได้แล้วด้วย รสชาติอาหารเป็นไง
ร่อยดี
เออเอาเอา
อ่าแข็ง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 ไปหน่อยแต่แต่แต่เข้าใจว่าแต่เข้าใจว่า
ว่าวเราเลย อ่า ว่า
ฝรั่งอ่ะมันแข็งอยู่แล้ว ขนมปังฝรั่งเศสมันแข็งอยู่แล้วอ่าบ้านเราเนี่ยเห็นแบบนี้ขนมปังอย่างเงี้ยยาวๆแล้วแข็งๆเขาเรียกว่าขนมปังฝรั่งเศส
อ้าว
แต่ที่นี่เขาเรียกว่าข้าวจี่แต่ถ้าข้าวจี่
ข้าวจี่ในความรู้สึกผมมันคือขนมข้าวข้าวเหนียวที่เขาราดไข่ไปปิ้ง
นั่นคือบ้านเรา แต่นี่คือบ้านเขา งงป่ะบ้านเราเรียกขนมปังแบบนี้ว่าขนมปังฝรั่งเศสเรียกนั้นว่าข้าวจี่แต่บ้านเขาเรียกอันนี้ว่าข้าวจี่
มันต่างกันมาก เออ ข้าวจี่แต่เป็นขนมปังฝรั่งเศส
ถูกต้อง
แปลก กระเด็นเหรอ
ไอ้แปลกเนี่ย
<laughs> ตับกระเด็นเลยเมื่อกี้
เออขัดจังหวะนิดนึง นี่นี่นี่
อืม
สนามอะไรอ่ะพี่
ราชมัง
สนามฟุตบอล สนามฟุตบอลฮะ
เห็นมั้ย
อ๋อ
อืม
ผมจำได้แล้ว สนามฟุตบอลเนี่ย
อะไรอีก
ตอนที่เราขึ้นไปประตูชัยอ่ะ
อ่า
เรามองมาเห็นเว้ยกำลังจะบอกอยู่เหมือนกันว่าเรามองมาเห็น
ทำไมกูไม่เห็นวะ
จำได้ไหมที่บอกว่านั่นมันคือสไลเดอร์ สารภาพไหมสารภาพ
อันนั้นคืออะไร
จะสารภาพว่า
ว่า
ไม่ใช่สไลเดอร์
แล้วมันคือ
ท่อน้ำของห้างห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งรู้ไหมว่าทำไมตอนตกบ่ายมาเราดู
<laughs>
alert อย่างนี้
เออ
ตอนนี้เราไปแวะ พระ พระอะไรนะ พระธาตุหลวงพระธาตุหลวงแล้วเราไปเดินแล้ว
พระธาตุหลวง ไม่มีวัดไม่มีวัดพระธาตุหลวงเฉย
เราไม่มีวัด แล้วเราเนี่ยไปแวะเดินตลาดแล้วก็ได้ได้เสื้อมา
ๆอืม
แล้วคราวนี้หิวน้ำ สงสัยป้าเขาเห็นเราแบบอิดโรยเขารู้ว่าเรามาทำงานเขาก็เลยบอกเขาก็เลยใส่เอ็มร้อยผสมสไปซ์
อ้าว เออ
เนี่ยน้ำสติง กินแล้วดีด
นะ <laughs> แต่ดีดจริง
แล้วดีดจริง
ก็ตื่นจริง
นี่
นี่
กะจะแบบนอนสองชั่วโมงไปถึงที่นั่นเลย
เออ
ไม่ง่วงกินตลอดทาง
อ๋อจริง
ป้าใส่อะไรให้เราก็ไม่รู้
เออบ้า
เมื่อกี้ถึงเรื่องไหนแล้วกลับมาเรื่องสนามท่อท่อน้ำก่อน
อืม พ่อ
ต้องบอกว่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่สระว่ายน้ำสไลเดอร์อะไรนะเป็นของโรงและโรง
เป็นท่อ
เป็นท่อน้ำของห้างหรือตึกอะไรสักอย่าง
ถ้าสวยอ่ะ
แล้วพอมองผมมองขวามาผมเห็นไฟสปอตไลท์ของสนามฟุตบอลแต่ด้วยความที่เราปิดเบรกตอนนั้นก่อนแล้วก็เลยลืมพูดไป
อืม เออลืมพูดไป
อืม
เราก็เลยมาแก้ตัว
ก็โชว์ความรู้ไปงั้นแหละ
ใช่จริงๆไม่ค่อยมีอะไรพูดหรอก
ตอนนี้ถนนสองฝั่งนี้กลับมาใช้เป็นสี่เลนแล้วไม่ใช่สองเลนแล้ว
อ่า อืม
พอเราได้เปิดใช้สองทางนี่มันก็สะดวกสบายจริงๆที่เขาบอกว่าคนคนประเทศลาวเนี่ยขับไม่เร็วหรอก
อ่า
แต่ไม่เบรกเลย
เออจริงๆอันนี้
อย่างเมื่อเช้าข้ามถนนนี่โอ้ยไม่ได้ข้ามอ่ะข้ามยากมาก
ขับขับไม่เร็วนะแต่ไม่ไม่เบรก
เออ
อันนี้นะฮะ พี่ตี้ครับกำลังจะข้ามถนนที่ประเทศลาวซึ่งขอบอกว่า แล้วพี่ ข้ามยากระวังรถชน
รถเยอะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวตาย ตายคา ประเทศลาว
เหมือนในหนังเลยเหมือนในหนังเลยอะ
เออระวังรถชนรถเร็ว เนี่ยหลังคันนี้ หลังคันนี้ก็ยังไม่ได้ไป วิ่งวิ่ง วิ่งแบบคนไทย เออตามสันดาน
น่ากลัว คือแบบมันวุ่นวายแบบไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกอะไม่เบรกเลยจริงๆ
เออ เออ
ซึ่งเป็นอะไรที่ตื่นเต้นตื่นเต้นมากและตอนนี้ถึงไหนแล้วใกล้ถึงยังแต่ว่ายังไม่น่าใกล้จะถึงหรอกแต่ว่าถ้าเราขับไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็คงจะได้แหละเพราะว่ารถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ขึ้นมากมาเพราะเราไปถึงเนี่ยคิดดูดิเฮ้ยเผื่อได้ลอยกระทงด้วยต่อ
ใช่ ไม่ เออมึงมึง ไม่มึงมึง มึง ติด ไอ้นี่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 มึง
ฮะ
มึงจะหยุดพูดได้ยังวะ
ไม่เนี่ยเอาเมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้เราไอ้เราก็เงียบพอเงียบปุ๊บก็ว่าเราเงียบก็ให้เราพูดพูดเราก็พูดก็ทำหน้าที่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทำหน้าที่ให้ให้ให้เต็มที่เลย
เออ อ๋อ นี่ นี่เออตามนู
เอ้ อ
น
มันจะได้คุ้ม
คงก่อนอ่ะ
ค่าเหนื่อย
อ๋อ
คือร่างกายนะเหนื่อยเออ
ก็คืนนี้ยังไง
ฮะก็ดูบั้งไฟดิแล้วคิดดูว่าเราต้องดูบั้งไฟเขาบอกว่าช่วงบั้งไฟขึ้นเนี่ยประมาณหกโมงถึงสามทุ่มแล้วต้องนั่งรถจากสามทุ่มเนี่ยกลับที่พักเนี่ยประมาณอีกสองชั่วโมงอ่ะถึงที่นู่นห้าทุ่มกว่าจะได้นอนอ่ะ เดี๋ยวขอ รู้สึกว่าตัวเองเริ่มเหนื่อยว่ะเหมือนอ่าไอ้น้ำสติงนี่เริ่มหมดฤทธิ์แล้วพูดบ้าง
ต้องหาซื้อใหม่ไง
เออไม่ไหวว่ะ
กินอยู่กำลังอร่อยนี่ก็ถามอยู่ได้
เออก็เดี๋ยวขอได้คุณผู้ชมกินแล้วก็ดูทางไปด้วยเพลินๆก็ให้คุณผู้ชมดูเรากินแล้วก็ดูทางไปเพลินๆแล้วก็ไปถึงนั่นพร้อมกันแล้วไปเจอกันที่บ้านน้องแขบ
ไม่
บ้านน้องเขียด
ว่าหนองไอเดียด
ไม่ใช่
บ้านหนองเขียด
บ้านน้องเขียด
ตรงข้ามอำเภอโพนพิสัย
พูดแบบอีสานดิบ้านน้องเขียด
บ้านหนองเขียด
ไปพ่อกันอยู่บ้านน้องเขียด
ไปพอกันบ้านหนองเขียด
เอาใหม่พูดพูดช้าๆไปพ่อกัน
ไปพอกัน
อยู่บ้านน้องเขียด
อยู่บ้านหนองเขียด
ฟังตรงคาม
ฟังตรงข้าม
ฟังตรงคาม
ฟังตรงข้าม
กับโพ้นอำเภอโพนพิสัย
กับโพ้นอำเภอโพนพิสัย
เออ
เออ
นอนแล้ว
ลอง
กูดไนท์
<laughs> บายบาย
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสง
เซอร์ไพรส์
ถึงแล้วเว้ย
เซอร์ไพรส์ดิ
เซอร์ไพรส์ นี่เราออกมาไงกี่โมง
บ่ายสาม What time What time
ห้าโมงสามสิบแปดตอนนี้ ลงบุก ปะพี่
อืมมันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วไงต้องมาถึงตรงนี้เสร็จโอ้ยเฮ้ยต่อดูฝั่งนู้นดิ
หูดูฝั่งเรานั่นฝั่ง
ฝั่ง ฝั่งไทย
พรหมวิสัย
เออโอ้ยคนเยอะว่ะ โอ้ฝั่งไทย
ฝั่งไทยคนนี่เยอะแบบ
ตะโกนไหม ฝั่ง
ฝั่งนี้คนไม่ค่อยมีเลย
เหมือนในหนังที่แบบว่าคนนั่งเรียงกันเป็นตับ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 เลย
เออตับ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 
เออเราก็แปลกนะเราบ้านเราไม่ดูเรามาดูบ้านเขา
เออ
ถ้าเกิดดูจากฝั่งไทยนะถ้าเกิดว่าเห็นอ่ะตรงนู้นเลยอ่ะเห็นปะ
เออยาวถึงนี่
ตั้งแต่รถตู้นู้นอ่ะเฮ้ยสายตาดีป่ะ นู้นอ่ะดูดิเป็นกิโลแหละแล้วก็จะเว้นตรงนี้ไว้
ใช่ดูดิยาวเลย โหตรงนี้หนักหนักข้อเลย
แต่ตรงเนี้ยหนักเลย ไม่เออแต่เออมันเหมือนตรงนี้เป็นเหมือน
คนเยอะหนัก
เขาเรียกว่าอะไรเขามันไม่สามารถเป็นลาดนั่งเออหน้าผามันไม่สามารถนั่งดูได้นึกออกปะ
หน้าผา อ๋อ ใช่ตรงนี้มันเป็นเหมือนหาด
ใช่ใช่ใช่
แต่เราต้องลงทางนู้นนะพี่พี่ลงทางนี้มันผิดปกติอะ
ไม่ไม่ใช่ก็ดูบรรยากาศไง ก็เฮ้ยมีกระทงด้วย
วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงของทางฝั่งลาวด้วยครับแล้วก็เป็น ไองานบั้งไฟของเขาด้วย
เนี่ยลอยกระทง
คือเรามาฝั่งนี้เราได้ควบสองงานฝั่งนู้นจะได้งานเดียว
ลำนี้
เราไปลงดีกว่าพี่
อืม
ฉันจะลอยกระทงในวัน สงกรานต์ตกเลย
<laughs> ไปเดินดูดีกว่าว่าชาวบ้านที่นี่สังเกตดูนะฝั่งไทยจะมีลำโพงมีไฟแต่ฝั่งลาวเนี่ย
ใช่ ฝั่งนี้เขาชิลคือประมาณว่าเขาบอกว่าฝั่งนี้เขาเห็นจนชิน
ชิลมาก อืม
ฝั่งนู้นไม่ชินหรือยังไงก็แม่น้ำเดียวกัน
เออเหมือนประมาณแบบเขาเห็นมานานแล้วคือไม่จริงๆฝั่งไทยเขาก็มีมานานพร้อมกันแหละแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นของอำเภอของจังหวัดไปก่อนแล้วคราวนี้คือไทยเนี่ยทำอะไรที่มันพอเห็นอะไรที่มันปรากฏการปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ย
เออ ใช่ แตกตื่น
ต้องใหญ่ต่อแตกตื่นไว้ก่อน
ใช่เอ้ย
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้แตกตื่นแล้วก็จะจัดเป็นงานใหญ่ขึ้นมา
เอางี้ดีกว่าพี่ พี่
ตกลงคุยเรื่องไหนวะ
คือมันเป็นงานใหญ่ไงแต่ผมมาเห็นกระทง
อ๋อวันนี้มันลอยกระทงเหรอ
เราลอยเราซื้อกระทงซื้อ
ซื้อปะล่ะหาร้านหาร้านมีหลายร้านหาร้านดีๆป่ะ
เอางี้พี่ว่าวใส่เลยเราต้องขอรถด้วย
อันนี้ลองลองพูดธรรมดาก่อนถ้าเขายังไม่ลดให้
ธรรมดาก่อน ว่าวลาวใส่
แม่งล็อกคอตีเข่าเลยล็อกคอจะ
เรามีอยู่แค่นี้เองนะ
กลัวอะไรวะ
กลัว
ว่ายน้ำกลับบ้านเรา
ไม่ไหวไกลไปว่ะ
ไปไป
น้องครับ เท่าไหร่ครับ
ขายไงครับเนี่ย ขายจากบาทก่อน สาบาท เศร้าบาทเศร้าบาท เศร้าบาทยี่สิบบาท ลดได้บ่ เป็นยังอ่ะ
เอาสองอัน
สองอัน นี่ ทอนผสมเงินไทยด้วย
<laughs>
แต่ตอนนี้กูงงอยู่ว่าอะไรคือคือน้องน้อง กูไม่รู้แล้วแต่ เคลียร์กัน บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อเห็นเหมือนที่เห็นมะ
แม่ คือเกิดมาชาตินี้นี่คือยังไม่ได้ทันได้ลอยกระทงหรืออะไรเลยฮะคือคือเห็นบั้งไฟแล้วอะ แม่เจ้า
กูว่าประทัดว่ะ
ไม่ผมว่าใช่ว่ะ สาธุโอ้
ไม่ไหวว่ะ
นี่นี่เอาแล้วผมว่าแล้วเดี๋ยวคนลาวจะด่าเราปัญญาอ่อน
เดี๋ยวเราไปถามวัยรุ่นกลุ่มนั้นดีกว่าว่า
ได้
เขาเนี่ยเคยเห็นบั้งไฟแล้วเขามีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนกับ
เออ
บั้งไฟพญานาค
พี่ฮะ โทษนะครับผม ถามนิดนึงฮะ
อ่า
คือมันขึ้นเยอะป่ะ
เคยเห็นปะ ไม่เคยเห็น
เฮ้ย ไม่เคยเห็น
ต้องถามผม
อาถามเคยเห็นเคยเห็นขึ้นฝั่งนี้ป่ะ
เคยเคย
ขึ้นเยอะป่ะ
เคย
ส่วนไหนจะบุกขึ้นทางหน้าไม่ใช่ขึ้นแถวทางทางทางที่นะ
แค่ไหนก่อน
แถวทางหลังที่นะ
อืม
แถวทางที่มา
อืมอืมอืมไปขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวมาดูด้วยนะฮะไม่มีเสือ
ไปทางไหนดีอ่ะเขาบอกว่าขึ้นจะขึ้นฝั่งนู้น
ครับผม ขอบคุณฮะ เออ
ไม่รู้ว่านู้น มากน้อยแค่ไหน
แต่ว่า มันไม่ตรงกันอ่ะ
ไม่ตรงกัน ถามถามคุณคุณพี่ดีกว่าคุณพี่
คุณป้าครับ
สวัสดีสบายดีครับ
ดีฮะ
โทษทีครับสัมภาษณ์ไผก่อน
ผมมาจากผมมาจากฝั่งนู้น
ครับผม
ใช่ฮะอยากจะถามนะฮะว่า เคยเห็นไหมครับ
ยังพอได้เคยเห็นแต่เกลือ ฮัลโหล
อันนี้มาเบิ่งเท่าแรกป่ะครับ
แมนฮัลโหล
อ๋อ
อ๋
ไป
ผมมาครั้งแรกเหมือนกันอยากเห็น
อืมโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ
ขอบใจหลายๆ วันเพ็ญ
เดือนสิบสอง
เดือน หาที่นั่งได้หรือยัง
แล้วแต่มุมมองเลยเขาบอกว่าส่วนใหญ่ขึ้นตรงโน้นแต่ทำไมถึงเขานั่งตรงนี้กันถ้ามันขึ้นตรงโน้นจริงป่ะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นเราควรที่
เรานั่งอยู่กับเกาะกลุ่มไว้ก่อนเวลาเขาเฮเราก็เฮด้วย
ทั้งๆที่ก็ลองดู
ลองดูขึ้นไม่ขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่แต่ผมสงสัยอยู่อย่างที่เขาบอกว่าฝั่งไทยเห็นฝั่งลาวไม่เห็นแต่ฝั่งลาวเห็นฝั่งไทยไม่เห็นซึ่งเราก็มอง
ลองเห็นเหมือนกัน
ไปตอนนี้ยังเห็นนะแต่ตอนมืดไม่รู้เดี๋ยวรอให้มืดกว่านี้ก่อนไปลงไปข้างล่างเลย
ใช่ เอาตรงนั้นเหรอ
เออ
ลงตรงนี้เลย
เออแล้วแต่มุมมอง
อ่าฮะ
เอาไม่ไปอ่ะ โอ้มีปัญหาแล้วแหละโอเคไปก็ได้โอ้โหแม่งกับกล้องกล้องยังไม่เว้นอ่ะ
ฝั่งนี้จริงๆแล้วอ่ะ เราเห็นของฝั่งไทยสวยมากอ่ะ
ใช่เราโชคดีนะที่เรามาอยู่ฝั่งเนี้ยที่ต่อบอกเมื่อกี้เราโชคดีที่หนึ่งเลยเราได้เห็นฝั่งโคมลอยที่ลอยแบบสวยมาก
ใช่ อืม
สองเราได้เห็นพระจันทร์อยู่ตรงโน้น
ซึ่งฝั่งไทยไม่เห็น
ใช่ และสาม เรามาลอยกระทงกันดีกว่า
ใช่
จุดให้หน่อยมีไฟปะ อ๋อ กลัวประทัด ไปเอาเลยมะ
อธิษฐานก่อน
ได้ ต่อจะหกโมงครึ่งแล้วอ่ะ
หวย เขาแสดงว่าต้องเริ่มแล้วเด้
ใช่เวลาที่เขาบอกว่าประมาณหกโมงครึ่งถึงสามทุ่มจะเป็นช่วงที่ ต้องได้เวลาตั้งหน้าตั้งตารอดูบั้งไฟแล้วอ่ะเราไปหาที่นั่งกันดีๆกันดีกว่าไหม
เราไปหามุมดีๆดีกว่า
เออเพราะตอนนี้
ไปนั่งกับสาวนุ่นปะล่ะ
เออ ลุกเลย